สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำโขงเชียงคาน ก็ แอบหนีมา <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยว มาดูกันว่าเชียงคานเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาจริงๆอ่ะเชียงคานเป็น อำเภอที่เราไม่เคยมาเลย ไม่เคยมาจังหวัดเลยอะนะคะ ก็เดี๋ยวอะตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงกว่าละ อากาศดีเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าทริปนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สกายวอล์กนะคะ ก็จะมี พระใหญ่ อ่ะ นี่ สกายวอล์กเชียงคานค่ะ ก็มาดูกันนะคะ ก็ มันไม่ได้มาลำบากนะ จากเชียงคานก็นั่งรถมา แล้วก็มาต่อรถของทางอุทยาน แล้วก็เสียค่ารถบวกค่าปางช้าง แล้วก็ค่ารองเท้า ก็ใช้รองเท้ามานะคะ ใช้สวมได้เลย ก็คนละ 80 บาทเท่านั้นเอง กำลังค่อยๆย่องไป ปางช้างนะคะ หลังจากลงมาสกายวอล์กเนอะ ก็ถ้าซื้อบัตรที่รวมกับดูช้างก็จะได้เข้าปางช้างด้วย นี่ นี่ อุ๊ยเต้นใหญ่เลย ที่พักของทริปเราในวันนี้นะคะ ที่เชียงคาน นี่ มีตรงเคาน์เตอร์อันนี้ก็เป็นโซน ล็อบบี้โซนล็อบบี้ ก็บรรยากาศก็อบอุ่นสบายๆ ตกแต่งน่ารักนะคะ มีเชือกครบเนาะ มีมุมล็อบบี้ นี่ก็เป็นที่นั่งทานอะไรกันได้ แล้วก็แบบ โล่ง แล้วก็เดินมาถึงข้างหลัง ก็จะเป็นแม่น้ำโขง และหมอก มาด้วย น้ำโขงมาเลย
I've been deeper, but I have to stay afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody say me other thing I'm going to do? Going to do? Where's the life I? Where's my shy head? Is this called living? I don't know, I don't know. Where's the life I? Where's my
นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนคนเดิน เชียงคานนะคะ ก็เดี๋ยว พามาเดินดูบรรยากาศกัน ซึ่ง เนื่องจากเราอยู่ที่นี่หลายวันเราก็จะพาดูทั้งกลางวันและกลางคืนกันเลยทีเดียว จริงๆของก็ไม่มีอะไรเนอะก็คือแบบ ตลาดถนนคนเดิน ทั่วไปเราพยายามเขาก็จะมีแบบของท้องถิ่นอะไรอย่างนี้อยู่อะเนาะเดี๋ยวไปดูกันไปค่ะ
อีโดดิดงละมันอินบ่ตรงนะลงโทะลงทงเด่นโดดิดงบ่เห็นหน้ามนทางเจแกมอง
แนะนำนะคะทุกคน มาเชียงคานอย่าลืมบัวลอย โรดเขาอ่านว่าอะไรอะโรดเลย ต้องลองค่ะทุกคนต้องลองนี่ อันนี้แบบ บัวลอยอย่างเดียว อร่อยมากทุกคนต้องมากินนะคือแบบกะทิหอมมากแล้วก็ตัวบัวลอยก็อร่อย นี่มาแบบกินทุกวันซื้อทุกวัน แบบห้ามพลาดเลยจริงๆแนะนำค่ะ วันนี้แบบค่อนข้างมีหมอกนะคะ อันนี้คือแบบเขาตักบาตรข้าวเหนียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่หมอกยังหนาอยู่เลยอะ หมอกเยอะจนแบบ มองไม่เห็นแม่น้ำเลยอะ เดินออกกำลังกายกันนะคะ นิดนึงยามเช้า แล้วตรงนี้เป็นถนนเส้นที่ไว้สำหรับเดินเลียบริมโขงเนาะ นี่คือ แม่น้ำโขง เชียงคาน ค่ะ หมอกเยอะจริงๆวันนี้ วันนี้ก็จะกลับ กรุงเทพแล้วเลยแบบ มาพูดกันเรื่องเชียงคานนิดนึงเนาะ เชียงคานเป็นอำเภอที่เราแบบ คิดจะมานะ แต่ว่าไม่มีโอกาสมาเลย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ค่อยได้แบบ มาทางฝั่งอีสานเหนือสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็คือ ไม่เหนือก็ใต้หรือไม่ก็ไปใกล้ๆ เช่นแบบ เขาใหญ่หัวหินชะอำพัทยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็วันนี้แบบครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาก็ ถามว่าเป็นแบบที่คิดไหม ก็ใกล้เคียงกับแบบที่เราคิดนะ เพราะว่าเราแบบเราว่ามันก็แบบมันต้องเป็นเมืองที่แบบ เฮ้ยมันต้องเงียบๆแบบอะไรอย่างงี้แน่ๆซึ่งเออว่ะก็จริง ก็คือถ้าไม่มีถนนคนเดินคือแบบ โซนที่เราอยู่อะเชียงคานอะ คือเราว่าเงียบเลยนะก็คือแบบทุกคนก็อยู่ในบ้านมีเกสต์เฮาส์มีคือแบบ ทุกคนมาเพื่อพักผ่อนแบบ ใครที่มาอยู่นานๆอะเราว่ามาเพื่อพักผ่อนแบบเงียบๆกลางคืน แบบดึกแล้วก็เข้าบ้านเนาะเข้าแบบเข้าเกสต์เฮาส์เข้าที่พักนอนแล้วก็ตอนเย็นเดินเดินตลาดหาอะไรกินแล้วก็แบบ ก็แค่นั้นอะเนี่ยแล้วเหมือนเราอะลองมาแบบไม่ได้ทำอะไรดูเต็มๆวัน แบบไม่ได้มีกิจกรรมอะไรพิเศษอะวันหนึ่งก็คืออะถึงตอนเช้าเนี่ยมาดูหมอกอย่างเงี้ยเนี่ยหมอกยัง <sniffs> อยู่เลยทั้งที่วันนี้สายแล้วนะสายกว่าเมื่อวานอีกที่เรา แบบสายกว่าวันอื่นๆที่เราออกมาอะแบบหมอกก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอแบบก็เข้าไป อะตื่นเช้าเข้าไปพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมาหาอะไรทานหาอาหารเช้าทานแล้วก็อะพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมาหาอะไร <chuckles> ก็อย่างเงี้ยคือวนแล้วก็เดินเดี๋ยวก็แบบเดินเล่นรอบๆนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เข้ามาพักแล้วก็อะอาจจะออกไป ที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่เช่นเราไป Skywalk มา แล้วก็ทานข้าวแล้วก็ถนนคนเดิน เป็นอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบ มันก็ดีนะสำหรับคนที่แบบต้องการมาแบบ คนที่สามารถปลีกวิเวกได้อย่างชัดๆอะเนาะเพราะว่าแบบมันไม่ได้ มีอะไรแบบมากมายถามว่าแบบบาร์เบอร์มันก็มีนะแต่ว่าก็คือมันเป็นบาร์ในถนนคนเดินไงแบบพอถึงเวลาปิดมันก็ปิดเนาะ ซึ่งเราแบบ ถามว่าให้มาอีกไหมมาอีกได้นะแต่ว่ามาอีกนะ แต่ว่าครั้งหน้าก็คือน่าจะต้องแบบ นั่งเครื่องบินมาลงที่จังหวัดเลยแล้วก็หารถแบบค่อยๆแบบ หารถหรือเช่ารถอะไรเนี่ยเข้ามาในเชียงคานเพราะจากสนามบินเข้ามาประมาณ50กิโล ซึ่งเราอะขับรถมาจากกรุงเทพ เป็นไงล่ะสนุกมากขับรถมาจากกรุงเทพก็ถนนขับได้นะไม่ได้ขับลำบากอะไรมันมี2ทางก็คือทาง จะมาทาง เพชรบูรณ์หรือมาทางชัยภูมิซึ่งเราอะมาทางชัยภูมิเพราะว่า ทางเขาบอกว่าแบบทางเพชรบูรณ์อะเอ๊ยทางเพชรบูรณ์อะมันจะมีความขึ้นเขามากกว่า บรรยากาศดีนะทุกคนสำหรับช่วงแบบ ช่วงหน้าหนาวเนาะ อยากให้มากันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะแต่ไม่รู้จะไปไหนอีก อาจจะแบบละเนี่ยต่อไปก็น่าจะเป็นแบบ ไปเที่ยวใต้กันไปบ้านแบบบ้านที่ต่างจังหวัดที่ใต้กันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ถ่ายอะไรมาให้ทุกคนดูไหม สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย